อืม กินปะ กินไหม เขา ไม่เอาไม่ดุไม่ดุ คือมันอร่อยอะบอกตรง อ่ะอย่ากินมือฉันสิ เธอจะกินมือฉันไม่ได้ ฉันเอาปาล์มมาให้ อ๋อ ดิ้นยังสากเลยมึงอะ ทำไมหน้ามึงตาตาตารักจังเลยเวลากินอ่ะเอาดิ อ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ เอา มันหวานไหมลูก มันไม่หวานหรอ มึงคือหย่ำโดนแทด้วยนี่ เอาเอาเม็ดหนึ่ง ฮะ เฮ็ดตกไหมเฮ้ย พูดอะพูดอะเสียงหย่ำในไหม งบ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  ฉันอยากได้เธอมาเป็นวัวฉันเอา อุ๊ย <laughs> น่ารักน่ารักมากอ่ะ มาเร็วลูก เนี่ย แซ่บแซ่บ แซ่บมันบ่ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย <laughs> ลิ้นสาก โอ้มันใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่แล้วก็น่ารักมาก อ่ะ ลิ้นสากมากนะเราอ่ะโอ้ไม่ดีเลยแปรงลิ้นบ้างนะคะ งับ เบิ่งหน้าโลดเสียบบ่เสียบ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยน่ารักอะ เจ็บ บุดอะบุดอะ เสียงหย่ำเม็ดไหม มึงหลานคือขี้มูกหลายแท้ลูก เป็นหวัดเหรอ อ่ะ เป็นหวัดแน่ๆเลยอ่ะเนี่ยขี้มูกเต็มเลย อยากได้หนู คืนละ โอ้ยน่ารักเนาะ ตัวเอง ตัวเองปากใหญ่เขาต้องป้อน อร่อย นะ มึงบ่ห่อนบ่มึงก็บ่ไปนอนนำ เฮ้ย คืนละ กระดึด ว่าหย่ำโดนเฮ้ย ไปดีกว่า <laughs>